วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอล vs สเปอร์ส สนาม เอมิเรต สเตเดียม เวลา 20 นาฬิกา ราคาบอล อาร์เซนอลต่อครึ่งควบลูก ทัศนะ เดือดแน่นอนกับพรีเมียร์ลีกคู่นี้ลอนดอนด้าอาร์เซนอลเจ้าบ้านเอง 5 เกมหลังมายังแกร่งทุกรายการชนะ 4 เสมอ 1 ก็ยังลงตัวดีทุกจุดตอนนี้ในลีกก็เกาะกลุ่มมผู้นำมาอันดับ 4 จะดวลทีมเยือนสเปอร์ส 5 เกมหลังไม่ได้ต่างกันมากอะไรชนะ 4 แพ้ 1 ยังอยู่รองจากฝูงตอนนี้ก็ต้องมาตัดแต้มกันเองซะได้ทีมจากลอนดอนราคาบอลเปิดครึ่งควบลูกเจ้าบ้านต่อมา แน่นอนว่าจะเป็นเกมที่ดูเดือดที่ไม่มีใครยอมกันชัดเจนกับสถิติส่วนใหญ่คู่นี้ก็บ้านใครบ้านมันอยู่ชัดเจนเลยต้องวัดต่อไว้ก่อนกับทัพปืนเกมนี้นั่นเอง ที่เด็ดบอลขอวัดต่อกับไอ้ปืนใหญ่ ผลที่คาดอาร์เซนอลชนะ 2-1 วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูล vs เวสต์แฮม ยูไนเต็ด สนาม แอนฟิลด์ เวลา 20 นาฬิกา ราคาบอลลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่ง ทัศนะ คู่นี้บอลพรีเมียร์ลีกกับ 2 ทีมฟอร์มดีพอกันดวลกันน่าสนใจอยู่หงแดงเจ้าถิ่นกับล่าสุดฟอร์มก็ยังจำ5เกมหลังทุกรายการชนะ 4 แพ้ 1 ในลีกยังมาอันดับ 3 เกาะกลุ่มผู้นำอยู่จะดวลทีมเยือนเวสต์แฮม 5 เกมหลักงอมาดีเหมือนกันชนะ 4 แพ้ 1 ก็ตามมาไม่ห่างอันดับ 6 ส่วนราคาบอลเปิดมานั้นลูกครึ่งเจ้าถิ่นต่องานนี้จากสถิตินั้นหงแดงข่มกว่าจริงชนะบ่อยหนกว่ามากแต่ก็ไม่ได้ขาดสักเท่าไรเลยสกอร์ ฉะนั้นเต็มที่คงมีกันแค่เฉือนก็วัดรองไหวกับขุนค้อนไปราคานี้ ที่เด็ดบอลลุ้นรองไหวขุนค้อนดู ผลที่คาดลิเวอร์พูลชนะแค่ 1-0 วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซี vs แอสตัน วิลล่า สนามสแตมฟอร์ด บริดจ์ เวลา 20 นาฬิกา ราคาบอลเชลซีต่อครึ่งลูก ทัศนะ ส่วนคู่นี้น่าดูชมเลยกับพรีเมียร์ลีกที่น่าจะดวลกันสนุกเชลซีทีมเย่าเองกับล่าสุดผลงานก็ยังขึ้นขึ้นลงลง 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ในลีกก็ไม่ได้คืบหน้าไปไหนอันดับ 14 เจอคู่แข่งเกมนี้ก็ใช่เล่นอย่างวิลล่า 5 เกมหลังมาชนะ 3 แพ้ 2 จากทุกรายการยังพอใช้ได้ในลีกมาที่ 7 โดยที่ราคาบอลเปิดครึ่งลูกเจ้าบ้านต่อวัดใจกันไปชั่วโมงนี้วิลล่าเอาเรื่องทีเดียวเชียวแถมเชลซีเจ้าถิ่นยังหาความแน่นอนไม่เจอสักเท่าไรนักบอลสามหน้าชัดเจนจัดรองไว้ก่อนได้โอกาสแข่งแต้มคู่นี้มีสูงมากๆที่เด็ดบอลรองไหวอยู่เชียร์ วิลล่า ผลที่คาดเสมอกัน 1-1 วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตัน vs บอร์นมัธ สนาม DA Max สเตเดียม เวลา 20 นาฬิกา ราคาบอลไบรตันต่อลูกครึ่ง ทัศนะ อีกคู่บอลพรีเมียร์ลีก2ทีมดูเกรดบอลก็ห่างกันหน่อยๆแล้วไบรตันเจ้าบ้านเอง5เกมหลังจากทุกรายการก็ยังดูใช้ได้ชนะ3แพ้2มีไปเล่นบอลยุโรปครั้งแรกของสโมสรด้วย ส่วนในลีกเองก็ยังมาดีอันดับ5จะพบทีมเยือนบอร์นมัธ5เกมหลังก็ยังไม่ได้ดีมากอะไรชนะ1เสมอ2แพ้2ในลีกเองก็ยังอยู่โซนล่างๆกับราคาบอลนั้นเปิดลูกครึ่งเจ้าถิ่นต่อก็ยังเพดานสูงเหมือนกันงานนี้กับซีซั่นก่อนไบรตันชนะได้ไปกลับด้วยนัดนี้ก็ขอวัดต่อดีกว่าในรังโอกาสชนะมีแน่ๆแต่ต้องลุ้น2เม็ดก็จัดดูได้ที่เด็ดบอลเลือกจัดต่อ ไบรตัน ผลที่คาดไบรตันชนะ 2-0 วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด vs นิวคาสเซิล สนามเบรมอล เลน เวลา 22:30 น.ราคาบอลนิวคาสเซิลต่อลูกควบลูกครึ่ง ทัศนะ อีกคู่กับบอลพรีเมียร์ลีก2ทีมก็ทรงบอลห่างกันหน่อยๆด้วยเชฟยูไนเต็ดเจ้าบ้านเองกับล่าสุดนั้นฟอร์มยังดิ่งมากๆ5เกมหลังเสมอ1แพ้4ในลีกเองก็แน่นอนยังอยู่โซนล่างๆจะพบทีมเยือนเกมนี้นิวคาสเซิล5เกมหลังทุกรายการผลงานก็ยังไม่ได้เข้าฝักอะไรชนะ1เสมอ1แพ้3ยังนิ่งๆมากลางตารางตอนนี้ที่12ด้านราคาบอลเปิดมานั้นลูกควบทีมเยือนเองบุกต่อบอกตรงๆเพดานดูสูงไปหน่อยจากที่เคยดวลกันซีซั่นก่อนก็ต่างฝ่ายต่างชนะบ้านใครบ้านมันไปนัดนี้เลยดูไม่น่าจะยิงขาดเบอร์นั้นได้รองไหวเห็นกับคู่นี้เอาจริงๆแล้ว ที่เด็ดบอลขอจัดรองไปทับดับคู่ ผลที่คาดเสมอกัน 1-1